អឺចុយចុយមកថតបានតបតហ្មងនេះអឺចប់
อ้าว เป็นยังไงล่ะไอ้พวกเขมรแดงฮะไอ้พวกขอทานนี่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 ทุกคนดูเอานะมันออกมาสาปแช่งประเทศไทยนะครับวินวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ภัยธรรมชาตินี่เล่นงานประเทศไทย แต่ผลปรากฏว่าทุกคนนะมันสาปแช่งนะแต่มันเข้าตัวเขมรเองนะครับล่าสุดนี่เกิดดินทรุดโตเกิดภัยพิบัตินะไฟไหม้กรุงพนมเปญนะไฟไหม้ปอยเปตนะเกิดดินทรุดโตผลสุดท้ายนะครับสิ่งที่พวกมันสาปแช่งนี่ กลับย้อนเข้าไปหาตัวมันเองนะเห็นไหมล่ะไอ้เหม็นนะประเทศไทยนี่เขาไม่จำเป็นต้องไปสาปแช่ง เขาไม่จำเป็นต้องวินวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไปเล่นงานเขมรนะครับเพราะประเทศไทยเขาไม่เคยคิดใส่ร้ายหรือสาปแช่งประเทศไหนนะครับแต่เขมรนะครับออกมาสาปแช่งประเทศไทยต่างๆนานา ผลปรากฏว่านะครับนะสิ่งที่พวกมันสาปแช่งกลับย้อนเข้าไปหาตัวเขมรเองฮะ <laughs> ทุกคนดูเอาดูเอานี่โอ้โหเขมรวิ่งหนีกันใหญ่เลยนะครับนะเกิดดินทรุดโตนะครับนะล่าสุดนี่ก็มีภัยไหม้อีกแล้วนะครับปอยเปตกรุงพนมเปญโอ้โหเขมรเกิดภัยพิบัติต่างๆนานานะครับเกิดจากการปากของเขมรเองครับทุกคนนะ ก่อนหน้านั้นนี่โอ้โหอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแหล่นี่ออกมาจุดธูปจุดเทียนนะครับทุกคนสาปแช่งประเทศไทยวินวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นงานประเทศไทย แต่ผลปรากฏว่านะครับมันไม่เล่นงานประเทศไทยนะครับมันเล่นงานเขมรเองครับทุกคนดูเอาดูเอานี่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 นะเวรกรรมมันได้ตามสนองเขมรแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับทุกคนนะคิดจะสาปแช่งคิดจะวินวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเล่นงานประเทศไทยนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับทุกคนมันกลับไปเล่นงานเขมรเองนะโอ้โห นี่เห็นไหมล่ะฮะสิ่งที่เขมรวินวอนนี่มันเป็นจริงแล้วนะฮะแต่มันเป็นจริงกับประเทศเขมรเอง <laughs> นี่แหละครับทุกคนนะ เอออยากให้ธรรมชาติมาเล่นงานประเทศไทย มันจะมาเล่นงานประเทศไทยได้ยังไงนะประเทศไทยไม่ได้ไปทำร้ายอะไรเขมรนะครับนะประเทศไทยไม่ได้ไปสาปแช่งเขมรนะครับมีแต่คนเขมรที่เกลียดชังประเทศไทยนะครับนะผ่านมาร้อยๆปีนี่ประชาชนคนไทยนี่ เขาไม่สนใจที่จะสาปแช่งเขาไม่สนใจที่จะมองเขมรเลยนะ มีแต่เขมรเนี่ยวิ่งตามประเทศไทยนะครับ อิจฉาประเทศไทย อิจฉาที่ประเทศไทยนี่เจริญร่ำรวยกว่าเขมร อิจฉาที่ประเทศไทยนี่เศรษฐกิจดีมีนักท่องเที่ยวนะครับ เขมรมันเลยอิจฉาตาขาวครับทุกคนนะ อยากได้ของไทยนะครับนะ ลอกเลียนแบบของไทยต่างๆนานานะครับ เคลมวัฒนธรรมไทย เคลมสินค้าไทยนะครับนะ เคลมทุกอย่างนะครับทุกคน แต่ผลปรากฏว่าตามไทยไม่ทันนะครับ พอตามไทยไม่ทันมันก็เล่นสกปรกต่างๆนานานี่ออกมาสาปแช่งจูดธูปจูดเทียนนะ ประเทศไทยไม่ให้คนเขมรนี่เข้ามาในประเทศ มันก็ไม่พอใจนะครับนะ เอาโล้ลวดหนามนี่ไปกั้นไปขึงไว้ มันก็พากันมาสาปแช่งนะ มาหาว่าประเทศไทยนี่กลั่นแกล้งพวกมัน ใครเขาจะกลั่นแกล้งนะ เขาไม่ให้เขมรนี่เข้ามาลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยนะ พวกเอ็งจะเดือดร้อนอะไรล่ะ ฮะ พอน้ำท่วมประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเขาก็ช่วยเหลือกันเองนะ ประเทศไทยไม่ได้เรียกร้องให้เขมรช่วยนะ แต่เขมรนะครับกลับหัวเราะชอบใจนะครับ ทุกคนนะ สุดท้ายนะครับ มันก็เข้าตัวเขมรเองนะครับ มาวันนี้นะครับ ทุกคนเกิดภัยไหม้ดินทรุดตัวนะครับ ภัยพิบัติต่างๆนานารุมเร้าประเทศเขมรนะครับ แถมยังเศรษฐกิจในประเทศนี่นะ เกิดการย่ำแย่ครับทุกคนนะ ทุกวันนี้นะครับเขมรนะครับนะ วิกฤตต่างๆนานานี่นะครับ ประชาชนคนเขมรนี่อยู่กันแบบยากลำบากนะครับนะ มาวันนี้ครับทุกคนเกิดดินทรุดตัวภัยพิบัติเล่นงาน อ้าวนะ เห็นไหมล่ะ สิ่งที่เขมรมันวิงวอน สิ่งที่เขมรมันร้องขออยากให้ทำกับประเทศไทย แต่มันกลับย้อนเข้าไปหาประชาชนคนเขมรเองครับทุกคนนะ คิดแต่จะสาปแช่งประเทศไทย ทั้งๆที่ประเทศไทยนี่ไม่เคยไปกลั่นแกล้งเขมรนะครับ ประเทศไทยนะครับ ไม่เคยไปใส่ร้ายเขมรนะครับนะ ทั้งๆที่คนเขมรนี่มีแต่มาพึ่งบุญบารมีของประเทศไทยนะครับ พากันแห่กันเข้ามาทำการทำงานนะ เออ ขอการของานทำ คนไทยเขาไม่เคยรังเกียจนะ อันนี้เฉพาะผ่านๆมานะครับ ทุกคนนะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ถึงประชาชนคนไทยนี่นะ เขาจะไม่สนใจเขมรก็จริงครับนะ แต่เขาไม่ให้คนเขมรเข้ามาในประเทศแล้ว เพราะประเทศไทยนี่เขาเบื่อหน่ายครับนะ เขาเบื่อ เขาหมดความอดทนนะครับ กับพฤติกรรมแย่ๆของเขมรนะครับนะ อินฟลูเอนเซอร์นักร้องดังๆของเขมรนี่พากันออกมานะครับสาปแช่งประเทศไทย ทั้งๆที่ประเทศไทยนี่ไม่เคยไปทำอะไรให้เขมรนะครับ ว่าแต่นักร้องดังๆก็เหมือนกัน บางคนนี่มาโด่งมาดังเพราะประชาชนคนไทยไป support เพราะนักร้องในประเทศไทยนี่ไปแต่งเพลงให้ แต่พวกมันยังเนรคุณครับทุกคนนะ เออ เนรคุณประเทศไทยทุกอย่างนะครับ ได้ดีเพราะประเทศไทย แต่กลับเอาสิ่งที่ตัวเองได้ดิบได้ดีนี่มาทำร้ายประเทศไทยนะครับ บางคนโด่งดังเป็นพลุแตกเลยเพราะประชาชนคนไทย เพราะนักร้องในประเทศไทยนี่ไปแต่งเพลงให้นะครับเนาะ เพราะเขาเอ็นดูสงสารนะครับเนาะ ปลูกปั้นมาโด่งดัง แต่สุดท้ายนะครับ กลับมาใส่ร้ายป้ายสีมาด่าประเทศไทยนะครับ มาวันนี้นะครับทุกคนสิ่งที่เขมรมันกำลังทำกับประเทศไทยนะครับนะ มันกำลังย้อนเข้าไปหาตัวเขมรเองนะครับนะ วันนี้ดินทรุดโตนะครับ วันหน้าอาจจะเกิดวิกฤตหรือภัยธรรมชาติที่ไปเล่นงานเขมรหนักกว่านี้อีกนะครับทุกคน เพราะมันบาปกรรมนะครับทุกคน เวรกรรมมันมีจริงนะครับนะ ใส่ร้ายป้ายสีประเทศที่มีพระคุณต่อตัวเองนี่นะ ทั้งๆที่ประเทศไทยนี่ไม่เคยไปกลั่นแกล้ง ไม่เคยไปทำร้าย ไม่เคยไปด่า ไม่เคยไปสาปแช่งเขมรเองนะ เออ แต่เขมรเองอ่ะนะ ออกมาใส่ร้ายสาปแช่งประเทศไทย สุดท้ายนี่ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับทุกคน ตอนนี้เขมรกำลังเจอวิกฤตหนักนะครับ ดินทรุดโตภัยธรรมชาติเล่นงานประชาชนเดือดร้อน ข้าวน้ำซ้ำปลาไม่มีกินนะครับนะ จนทำให้คนเขมรในประเทศนี่ไม่รู้กี่แสนคนต้องทุกข์ยากลำบากนะครับนะ รวมถึงประชาชนคนที่เคยมาพึ่งพาผืนแผ่นดินไทยด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับกรรมกำลังเล่นงานนะครับ ไม่มีที่ซุกหัวนอน โอ้โหนะ มานอนที่แผ่นดินไทยมากินมาใช้ แต่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยหาว่าคนไทยไม่ดี สุดท้ายเป็นยังไงล่ะฮะ เจ้าของพื้นที่เจ้าของที่ดินประชาชนคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ยขับไล่ออกไป เดือดร้อนครับทุกคนนี่นะ เวรกรรมมันตามสนองครับทุกคนธรณีสูบแล้ว <laughs>